สวัสดีครับนี่คือวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะฮะ เป็นพระ ยอดนิยมแล้วก็ถูกพูดถึงมากมาเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือเหรียญรุ่นสองครับเหรียญสร้างบารมีหลวงปู่ศิลาสิรินโทนะฮะ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับมีมากกว่า สองร้อยรุ่นนะฮะมากกว่านะฮะ นับมาตั้งแต่ปีห้าสองนะครับ ตามทำเนียบวัตถุมงคลระบุไว้นะฮะ ที่ท่านชมอยู่คือวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลารุ่นที่สองนะครับมีการจัดสร้างเนื้อฝาบาทเพียงห้าร้อยเหรียญนะครับ เนื้อฝาบาทลงยาแดง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญและเนื้อเงินสิบเหรียญนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นสองรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มากด้วยประสบการณ์ นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ส่งให้หลวงปู่ศิลานั้นหรือปู่หินนั้นในพื้นที่ร้อยเอ็ดเนี่ย ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับก็คือว่า เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์เรื่องลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคงพันนะครับ เรื่องของอย่างที่ตำรวจโดน โดนกระสุนไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ คนตายเผาไม่ไหม้แล้วก็อีกหลายอย่างฮะเรื่องพุทธาภิเษกไม่ต้องห่วงฮะ เสกโบราณนะครับแล้วก็ มีเหตุการณ์นะครับเยอะแยะมากมายครับเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญแท้นั้นหายากมากนะครับเป็นเหรียญที่เก๊เบอร์ต้นๆของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาแต่ที่ท่านชมอยู่เนี่ยเป็นวัตถุมงคลแท้นะครับแท้นอนกล่องแท้ประกันตลอดชีพครับเก๊เรายินดีนะแถมค่าตกใจให้ด้วย นั่นคือ วลีเด็ดๆนะครับ เหรียญสร้างบารมีฮะเนื้อฝาบาทครับจะมีความคมชัดมากมีความสวยงามมาก มีความสมมาตรมากนะฮะแล้วก็ใบหน้าลักษณะนี่เหมือนหลวงปู่ศิลามากทีเดียว เหมือนในทุกช่วงวัยเลยนะครับ ความเรียบร้อยสูงมากนะครับ ในซีรีส์ของ บารมีนะครับที่ดอกเตอร์รุนทิพย์สร้างสรรค์ไว้นี่ก็จะมี สร้างบารมีนะเมตตาบารมีนะฮะมหาบารมีนะครับแล้วก็เสริมบารมี แต่เราไม่ได้ไล่ตามรุ่นนะครับ ถ้านับเป็นซีรีส์นะฮะคล้ายๆกับซีรีส์ศิลาแรงก็คือเป็น connection นะครับ ก็จะเป็นล้วนแล้วแต่สร้างน้อยทั้งนั้นเลยนะฮะที่พูดถึงเนี่ย เห็นไหมครับพระแท้จะคมมากครับรุ่นนี้ ผ่านทางช่องทางของเรานะครับช่อง ช่องผมเนี่ยมากกว่าสิบเหรียญแล้วผมซื้อครั้งแรกก็สิบเหรียญแล้วครับซื้อกับพื้นที่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ชอบครับชอบจากพุทธคุณ ชอบจาก เหรียญยุคต้นๆครับที่มีจานกอหญ้านะฮะหลวงปู่ศิลา มากๆครับ สองตำนานนะ และมีมูลค่านะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับทางบ้านเขียวหรือว่าทางช่องทางติดต่อนะยินดีพูดคุยนะครับนี่ก็คือ หนึ่งในวัตถุมงคลที่ ท้าทายความนิยมแล้วก็หายากนะฮะแล้วก็มีมูลค่านะครับ ผมก็แบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสองนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับพร้อมกับใบการันตีจากสมาคมเครื่องไทยครับ รุ่นสองสร้างบารมีหลวงปู่ศิลา